ตอน ขวดน้ำผึ้งของเจ้าทาปิ
เช้าวันใหม่ในป่าหอมหวาน สายลมอ่อนๆ พัดกลิ่นดอกไม้ปนกลิ่นน้ำผึ้งหอมฟุ้งไปทั่ว เจ้าทากิกำลังออกจากบ้านของเธอ พร้อมกระเป๋าใบจิ๋วที่ทำจากใบไม้
วันนี้เจ้าทากิ เธอตั้งใจจะเดินทางไปที่ต้นน้ำผึ้งใหญ่ ซึ่งอยู่ไกลออกไปบนเนินเขา เพื่อเก็บน้ำผึ้งหวานๆมาฝากเพื่อนๆ ระหว่างทางทากิพบเพื่อนสัตว์น้อยหลายตัว เจ้ากระต่ายที่หกล้มจนตัวเปื้อนดิน เจ้านกน้อยที่บินหลงทางจากรัง และแมลงปอที่หิวและไม่มีแรงบินต่อ ทากิหยุดเดินทุกครั้งเพื่อช่วยเพื่อนๆ เธอใช้ผ้าผืนเล็กเช็ดตัวกระต่าย พาเจ้านกน้อยกลับรังไปหาแม่ และแบ่งเบอร์รี่หวานๆให้แมลงปอกินระหว่างทาง จนเมื่อไปถึงต้นน้ำผึ้ง เหล่าผึ้งใจดีต้อนรับเธอ และตักน้ำผึ้งหอมๆใส่ขวดใบเล็กให้เธอหนึ่งขวด เธอใช้หัวใจที่ดีช่วยเพื่อนๆมาตลอดทาง เราเลยอยากให้เธอได้น้ำผึ้งพิเศษนี้นะ ราชินีผึ้งพูดเบาๆ พร้อมยิ้มอย่างอ่อนโยน ระหว่างทางกลับ ทากิแวะมอบน้ำผึ้งช้อนเล็กๆ ให้เพื่อนๆที่เธอช่วยไว้ แต่เมื่อถึงบ้าน ขวดน้ำผึ้งว่างเปล่า เธอกลับมานั่งใต้ต้นไม้ห่อไหล่เล็กน้อยด้วยความเสียดายนิดๆ แต่ไม่นานเสียงฝีเท้าจิ๋วดังขึ้นรอบๆ ทากิ เพื่อนๆทุกตัวต่างถือของขวัญเล็กๆ มาวางล้อมรอบเธอ ผลไม้ต่างๆ ลูกองุ่น ลูกแอปเปิล ลูกเชอร์รี่ และขนมหวานต่างๆ เพราะเธอใจดี เราก็เลยอยากให้ของหวานๆแทนคำขอบคุณ ทากิยิ้มกว้างจนตาเป็นเส้น และวันนั้นกลายเป็นวันอบอุ่นที่สุดอีกวันหนึ่ง ในชีวิตของเจ้าหอยทากสีชมพูน้อย ผู้แสนใจดี